สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ยิม 4,000 ที่นั่งนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยลีกนะครับในเลกที่ 2 ครับวันนี้ไอเดียขอนแก่นครับเจ้าบ้านจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุพรีมนครศรีนะครับวันนี้เช่นเคยนะครับมีคุณคงศักดิ์ทองภักดีนะครับและผมศรีสอนทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกของการแข่งขันในเลกที่ 2 เลยนะครับ โดยเป็นทีมจ่าฝูงนะครับไอเดียขอนแก่นนะครับทีมอันดับ 1 พบกับทีมสุพรีมนครศรีนะครับซึ่งตอนนี้อยู่อันดับ 6สำหรับผู้เล่น 6 คนแรกนะครับของทีมไอเดียขอนแก่นนะครับหมายเลข 7ครับพัชรีดีเสมอ หมายเลข 8 อุทัยวันแก่นสิงห์หมายเลข 12 ถาประภัยพันธ์ชัยศรีหมายเลข 14 กิติยากรผ่านสำแดงมือเซตนะครับหมายเลข 15 เอ็มออนพานุสิทธิ์เป็นกัปตันทีม หมายเลข 17 สมรักซุงภูเขียวครับและ หมายเลข 13 ครับที่กำพรช้างเขียวเป็นลิเบโร่นะครับขณะที่ทีมเยือนนะครับสุพรีมนครศรีประกอบด้วยหมายเลข 3 ครับสุทัตตาเชื้อบูหลิมหมายเลข 4 สศิวิมลแสงปานหมายเลข 7 พรพิมลกันบางหมายเลข 10 อาริรัตน์สนอกเสียงหมายเลข 15 วรรณพรพิชพรมครับเป็นกัปตันทีมหมายเลข 18 อัชราพรคงยศครับโดยมีหมายเลข 1 สุภัตราไพโรจน์เป็นลิเบโร่ครับ ครับแล้วหมายเลข 2 ครับวันนี้สุพรีมนครศรีก็มีหมายเลข 2ปิยนุชแป้นน้อยนะครับลงสนามในนัดนี้ด้วยครับเป็น นัดแรกในเลกที่ 2 ที่ลิเบโร่ทีมชาติอย่างปิยนุชนะครับน้องแป้นได้ลงสนามช่วยทีมสุพรีมนครศรีครับ
ครับยีนุชก็รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชมานะครับในช่วงเลกแรกนะครับเนื่องจากส่งรายชื่อไม่ทันนะครับ
ครับ
มาเลข2นั้นก็ตัดสินใจนะครับลงเล่นนะครับในฐานะเป็นตัวลิเบโร่คะแนนในตอนนี้ครับไอเดียขอนแก่นนะครับนำอยู่ 2-1 ครับขึ้นมาตีรู้ตีดีเหลือเกินครับทางอัชราพรคงยศ น้องเพียวนะครับดีขึ้นไปเยอะเลยนะครับ
ใช่ครับ
หลังจากที่ผ่านพ้นไปเลขหนึ่งครับ
ถือเป็นกำลังหลักของทีมสุพรีมนครศรีนะครับดูอีกครั้งครับเนี่ยครับน้องเพลียว มาหวดหัวเสาเองเลยครับ
ไล่ขึ้นมาเป็น2คะแนนเท่ากันนะครับแต่ว่า ทาง ไอเดียขอนแก่นก็ ในตอนนี้นี่ไปพลาดบ่อยครับออกสตาร์ทมานะครับในตอนนี้ทำให้สุพรีมนครศรีขึ้นนำเป็น 3-2 เสิร์ฟมาครับเซตมาเล่นบอลเร็วแต่ว่าเจอบล็อกเยี่ยมมากครับ ทางอเลสนอกเสียงครับตรงนี้ขึ้นมาบล็อกได้เยี่ยมมาก
ครับเปิดตัวได้ดีทีเดียวครับสำหรับสุพรีมนครศรีครับดูอีกครั้งครับ นี่ครับบล็อกเดียวเลยครับ พัชรีดีเสมอครับตีไปติดบล็อก
ดีรัตเสิร์ฟมานะครับลูกนี้เซตมาหัวเสาขึ้นมาตีฝังเลยนะครับที่จะต้องอาศัยประสบการณ์สูงครับอย่างเอมออนพานุสิทธิ์นะครับ
ใช่ครับ
ที่จะช่วยตีหัวเสานะครับทำคะแนนให้กับทีม
ครับ ก็ต้องยอมรับว่าทีมเยือนอย่างสุพรีมนครศรีก็ยังเป็นรองอยู่นะครับแต่ก็เปิดเกมได้ดีครับ
ครับ พัชรีดีเสมอนะครับเสิร์ฟให้ทางขอนแก่นนะครับขึ้นมาตีแต่ว่าโหนมากลายเป็นดี ลูกนี้จริงๆลูกมันช้าครับบอลช้ามากนะครับตัวที่รองอยู่เนี่ยน่าจะทันนะครับแต่ไปยืนดูกันหมดนะครับนึกว่าเพื่อนซึ่งขึ้นไปบล็อกนี่จะ
ครับ
มือจะติดบอลครับแต่ว่ามือไม่ติดนะครับ
ครับ เป็นคะแนนให้สุพรีมนำไป5-3ครับ
แต่ว่า ต้องแก้ไขนะครับอัชราพรคงยศเนี่ยคือลูกตีลูกทำคะแนนและตีดีหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าลูกเสิร์ฟนี่
ครับ
เสิร์ฟไม่สามารถกดดันคู่ต่อสู้ได้ครับ
ถนัดเล่นตรงแดนหน้าในเกมรุกมากกว่านะครับ
ครับ ไล่ขึ้นมาเป็น4-5ครับตีมือซ้ายลูกนี้ยังรับเอาไว้ได้ครับ ขึ้นมาตีใส่บล็อกยังรองได้เยี่ยมวันนี้ตั้งใจเล่นมากทีเดียวนะครับสุพรีมนครศรี มาครับบอลยังไม่ตายครับหัวเสาให้ เอ็มคอน เอ็มออนทำ2คะแนนติดต่อกันแล้วนะครับ
ครับ ครั้งครับดูครั้งครับเอ็มออนเข้าไปตี นี่ครับตีทะแยงออกมานี่ครับลูกแรงครับลูกนี้รับกรอบกระดอนไปครับ
สมรักซุงภูเขียวนะครับเสิร์ฟ ขึ้นมาย้อนมาแต่ว่ายังรองกันทันครับแต่ว่าบอลมันล้นมาต้องทิปข้ามไปก่อนนะครับทางขอนแก่นขึ้นมาตีครั้งหนึ่งจะเอาทัชครับสุทัศตาตรงนี้ยังได้ครับ หัวเสาตีเหมือนกันแต่ว่าโอ้โหบล็อกคนนี้ ทำกันบ้านมาดีจริงๆนะครับต้องชมเลยครับว่าสุพรีมนครศรีวันนี้สุดยอดมากครับเล่นได้ดีมาก
ครับอาริรัตน์สนอเสียนะครับบล็อกลูกสักครู่ครับ นี่ขึ้นคู่กับสุทัศตะขึ้นคู่กับพรพิมลกันบานะครับ
สุพรีม วันนี้นี่เล่นได้เยี่ยมเล่นบอลเร็วแต่ว่าก็ยังตีไม่ถนัดครับสวนกลับมาเลยครับโอ้โหต้องพุ่งรับเลยครับสมรักหยอดมาครับทำได้เยี่ยม ทางเอมออนพานุสิทธิ์ครับ
ครับก็คนเดิมครับที่ทำคะแนนให้กับทีมนะครับ อย่างที่มาตลอดครับ5-6ครับไอเดีย-ขอนแก่นแล้วก็เอมออนพานุสิทธิ์ก็ลงไปเสิร์ฟครับ
6 คะแนนเท่ากันแล้วนะครับ วันนี้ เสิร์ฟลึกครับ มาครับขึ้นมาตี บล็อกได้ครับ ตีครั้งหนึ่งยังติดบล็อกของทางขอนแก่นจะเล่นเร็วหรือเปล่าครับเล่นบอลเร็วลูกนี้ ตีไม่ถนัดเท่าไหร่ครับไพวันแก่นสิงห์ขึ้นมาตีใส่บล็อกเลยครับสุทัศตาเชื้อวุริมโอ้โหรู้ว่าบล็อกช้านะครับก็เลยตีใส่บล็อกเลยครับ
ครับ
ไพวันนั้นตัวใหญ่จริงครับอาจจะได้เปรียบในเกมรุกครับแต่ว่าจังหวะที่ขึ้นมาบล็อกนั้นอาจจะถูกตีใส่นะครับ
ครับ
เสียคะแนนได้ง่ายเหมือนกัน
7-6ครับสุพรีมนำแต่ว่าลูกนี้ก็เสิร์ฟออกไปครับ ในขณะที่7-7นะครับตอนนี้ไอเดีย-ขอนแก่นเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับอุทัยวันแก่นสิงห์
สวมหัวใจสิงห์ครับวันนี้สุพรีม อุทัยวันเสิร์ฟเสียไปอีก โอ้โห8-7ครับในตอนนี้สุพรีมนครศรีทีมเยือนนี่นำอยู่นะครับ
ครับ
ในช่วง เวลานอกทางเทคนิคครั้งแรกนะครับในเซตแรกครับ
ครับก็คงจะเป็นเกมที่สนุกนะครับสำหรับเกมในนัดนี้ที่ทางสุพรีมนครศรีแม้จะเป็นรองนะครับอยู่ในอันดับ6นะครับค่อนข้างจะห่างกับทีมจ่าฝูงนะครับเป็นรองค่อนข้างมากแต่ว่าเล่น เกมในเซตแรกนี้ก็ทำได้ดีนะครับ ก็ทำคะแนนอย่างคู่คี่แล้วก็นำไปก่อน ที่ทางไอเดีย-ขอนแก่น ในเลกแรกนั้นทำฟอร์มดีมาตลอดครับชนะรวด7นัดมีอยู่20คะแนน
ครับ
ทางสตาฟโค้ชของทางไอเดีย-ขอนแก่นนะครับ สตาฟโค้ชก็มาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะครับ กองเชียร์ของขอนแก่นก็คึกคักอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ
ขอนแก่นนี่ในตอนนี้เนี่ยเตรียมทีมแล้วนะครับว่าจะลงแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรเอเชียนะครับ
ครับ
เตรียมทีมแล้วนะครับด้วยการไปดึงนักกีฬาที่เป็นอดีตทีมชาติไทยครับที่ไปเล่นให้ อิติทัชชิบากูนะครับมาเสริมทีมหนึ่งในนั้นก็มีนุสราต้อมคำด้วยครับมือเซตนะครับ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็จะมีออดูมาสิทธิรักษ์ด้วยนะครับ
ครับ
โดยการแลกตัวกับทีมสมุทรปราการครับก็ต้อง
ครับ
ให้ นักตบของทีมอย่างสนธยา แก้วบัณฑิตนะครับ
ครับ
ไปแลกตัวกับทางสมุทรปราการ
ขึ้นมาหยอดครับบอลมันค่อนข้างเบานิดนึงครับก็เลยทำให้ทางสุพรีมได้แต่ว่าขึ้นมาตีลูกนี้ บล็อกรออยู่แล้วนะครับถาภัยพันชัยศรีครับนี้บล็อกได้เยี่ยมมาก
ครับเราไม่สูงนะครับแต่กระโดดเทคตัวได้สูงนะครับลูกนี้ก็บล็อกทำคะแนนให้ทีมเสมอมา8-8ครับ
คือเกมยาวนี่แน่นอนนะครับต้องยอมรับนะครับว่าไอเดีย-ขอนแก่นแข็งกว่านะครับแข็งแกร่งกว่านะครับแต่ว่าวันนี้ต้องชมนะครับว่าสุพรีมนั้นเล่นได้ดีเจอบอลเร็วลูกนี้ตีแล้วบล็อกเยี่ยมมากครับโอ้โหวันนี้
ครับ หรือให้บอลชิดเน็ตไปหน่อยครับก็ทางบล็อกก็จะดักไม่ยากดูครั้งครับ
ครับ โอ้โหศศิวิมลเนี่ยไปรออยู่แล้วนะครับพัชรีพอขึ้นมาตีปั๊บศศิวิมลนั้นรอเลยครับบล็อกได้หัวเสาขึ้นมาตีลูกนี้ตีใส่บล็อกครับ
ครับ
เป็นสมรักสุมภูเขียวนะครับ เอาครับคะแนนเริ่มจะดีขึ้นครับขอนแก่น
ทำกันได้อย่างสูสีนะครับคู่นี้
กิติยากรผ่านสำแดงครับตัวเซตเสิร์ฟมาลูกนี้ขึ้นมาตีติดบล็อกครับแต่ว่าล้นออกข้างครับ เป็นคะแนนของทางสุพรีม
ตรงนี้มัน ใกล้เส้นไปหน่อยนะครับบล็อกเลยทำให้บอลกระดอนออกด้านข้างไปนะครับ
วรรณพรพิชพรมนะครับเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้แม่มีเฮงด้วยครับ เสิร์ฟมาแล้วพลิกเน็ตแล้วลงอีกด้านหนึ่งนะครับ
ครับ
โอ้โห
นี่ครับบางครั้งก็ต้องอาศัยลูกอย่างนี้นะครับ
<laughs> วันนี้เนี่ย อะไรจะเป็นใจให้กับทางสุพรีมหมดเลยครับตัวนี้ขึ้นมาทิปนะครับแต่ว่าก็ ทำได้สวยมากครับ เอ็มออนพานุสิทธิ์
จะ ประสบการณ์สูงหน่อยนะครับทางด้านไอเดียขอนแก่นนะครับนักตบหลายๆคนผ่านเวทีระดับทีมชาติกันมาแล้ว
พัชรีดีเสมอเนี่ยก็เคยมาเหมือนกันครับเคยติดเหมือนกันตรงนี้ต้องฟรีบอลนะครับให้ไอเดียขอนแก่นเล่นแล้วก็จะเล่นบอลเร็วครับแต่ว่าโอ้โหนี่บล็อกเกาะดีจริงๆครับ อัชราพรคงยศนะครับนี่ ขึ้นมาบล็อกทำคะแนนนะครับให้กับทางสุพรีมนครศรีธรรมราชครับ
ครับ
ยังนำอยู่นะครับในตอนนี้สุพรีมนครศรีธรรมราชครับ12-10
นี่ครับถ้าเล่นอย่างนี้ก็สนุกแล้วครับสำหรับสุพรีมนครศรี
สุพรีมนี่อาจจะมาจากนัดที่แล้วนะครับที่โชว์ฟอร์มนัดสุดท้ายของเลกแรกเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ
ครับ
เอาชนะนครราชสีมามาได้นะครับ ก็เลยทำให้ความมั่นใจนะครับตอนนี้มั่นใจมากทีเดียว
ครับ ถาปไปพันครับคนนี้
สมรักสุภูเขียวเสิร์ฟได้เยี่ยมนะครับตรงนี้บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับต้องฟลิกหยอดข้ามมาหลังรับได้ครับ เจอเอมออนพานุสิทธิ์ครับซึ่ง อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับเอมออนพานุสิทธิ์เนี่ย
ครับ ผ่านระดับเวิลด์กลางปีมาแล้วนะครับเอ็มออนพานุสิทธิ์ นี่ครับ เพาะไปที่จุดที่ว่างๆตรงนั้นนะครับ
ครับลูกนี้ล้นมานิดนึงครับยังได้ครับ ไพวันแก่นสิงห์ครับต้องยกให้สูงๆเอ็มออนฟรีบอลไปครับเล่นเร็วหรือเปล่าลูกนี้ตีมือซ้ายแต่ว่ายังรับเอาไว้ได้เซตอีกครั้งหนึ่งลูกนี้หยอดมาแต่ว่ายังรองได้ทันครับอุทัยวัน ต้องฟรีบอลข้ามไปก่อนนะครับครับตอนนี้จะเล่นเร็วเล่นบอลเร็วแต่ว่าติดบล็อกอุทัยวันครับแล้วล้น ตีล้นออกไปเองครับเป็นคะแนนของทางไอเดียขอนแก่นครับไล่ขึ้นมาครับ12เท่ากัน
ตอนนี้
13-12 นะครับทานโทษครับไอเดียขอนแก่นขึ้นนำนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับในเซตนี้
ครับ นี่แหละครับลักษณะของทีมเต็งเนี่ยครับ แข็งแกร่งครับไอเดียขอนแก่น
ครับกิติยากร เซตมาให้เอมบอลตีแต่ว่าติดบล็อกนิดนึงขึ้นมาตีเหมือนกันเอาทัสครับโอ้โห เยี่ยมมากครับ
ก่อนพี่มนกันบางครับนะครับตีสิงห์อีซ้ายนะครับหมายเลข7ของทาง สุพรีมดูครับ นี่ครับ ซัดเข้าไปฝ่าบล็อกกันไปเลยครับ ก็ยังไม่ยอมให้คะแนนทิ้งห่างไปครับสำหรับสุพรีมนครศรีเสมอกันที่13-13ครับ
โอ้โหนี่นะครับถาพายพันชัยศรีบอกว่าถาพายพันเนี่ยบอกตีได้ยังไงหัวเสานะครับดูลูกนี้โอ้โหดูครับเทคตัวขึ้นสูงมากครับก่อนที่จะตีฝังเลยครับ
ครับ ครับ
สูงไม่เยอะนะครับถาพายพันเนี่ยมา170กว่าเองครับแต่ว่าจังหวะที่เทคตัวนี้ตีสูงมาก
ใช่ครับ
เอาครับ 14-13 แต่ว่าก็โดนทางสุพรีมนั้นไล่มานะครับไม่ยอมให้ทางไอเดียขอนแก่นนั้นทิ้งห่างไปเยอะจนเกินไปครับไล่ขึ้นมาเป็น 14 เท่ากัน
ครับ
ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับเกมกำลังสนุกเลยนะครับแต่ว่าสัญญาณ คุณต่อนะท่านผู้ชมครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับสัญญาณภาพที่ เราส่งมานะครับจากขอนแก่นนะครับก็ต้องมาลงที่คลองเตยนะครับจากคลองเตยก็ต้องส่งมาที่ รามอินทรานะครับที่สยามกีฬาทีวีนะครับก็อาจจะมีสัญญาณนั้นอาจจะขาดตกบกพร่องไปนิดนึงครับในตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับสกอร์ในตอนนี้ไอเดียขอนแก่นนำอยู่ครับ 19-17 ครับชมกันต่อเลยนะครับ
ครับก็แสดงให้เห็นแล้วว่าทีมจ่าฝูงอย่างไอเดียขอนแก่นนะครับก็ ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับก็พลิกกลับมานำแล้วก็รักษาความได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็น 20-17 นะครับสำหรับไอเดียขอนแก่น
แรงปะทะที่สำคัญที่สุดนะครับกีฬาทุกประเภทครับ
ครับ
คือถ้าทีมไหนเนี่ยโดนกดดันหนักๆครับแล้วก็ทานแรงปะทะไม่ไหวแล้วทีมนั้นก็มีโอกาสที่จะ เรียกว่าแพ้ได้ครับสุพรีมนั้นจะต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะทีเดียวครับในตอนนี้ตามอยู่3คะแนนโอ้โหลุยตีดีมากครับแต่ว่ายังรับได้เยี่ยมมากเอมอนพนุสิทธิ์ต้องเคาะข้ามไปก่อนนะครับกิติยากรผ่านสำแดงขึ้นมาจาก3เมตรตีเหมือนกันครับลูกนี้แต่ว่ายังรับไม่ได้ครับโอ้โหเหนียวจริงๆ3
ครับ
เมตรเหมือนกันครับตีไม่แรงเท่าไหร่ครับลูกนี้จาก3เมตรแรกกันแล้วหยอดมาแต่ว่ายังติดครับ ลูกนี้ต้องรอครับโอ้โห ต้องฟรีบอลครับให้กับทางสุพรีมเล่นเอาครับสุพรีมจะเล่นเร็วหรือเปล่าหัวเสาด้านนี้นะครับ ขอลูกนี้สักทีนะครับฝังเลยครับน้องเพียว
นี่ครับคะแนนของสุพรีมที่ได้มาแต่ก็ต้องยอมรับว่าทางไอเดียขอนแก่นนะสู้ได้อย่างสนุกนะครับดูสักครู่ครับ นี่ครับบอลสุดท้ายที่ทางน้องเพรียวเนี่ยครับตีไปแต่ก่อนหน้านี้ก็ทางไอเดียขอนแก่นก็ แสดงให้เห็นแล้วว่าความเหนียวแน่นของทีมนี้ยังแน่นอนอยู่ครับ
ครับลูกนี้โอ้โหขึ้นมาตีแต่ว่าลูกนี้ตีได้ดีครับสมรักสุภูเขียว
ครับ
ตีเหมือนขึ้นจะแบบตีแรงครับแต่ว่าตีไม่แรงครับพอขึ้นไปแล้วไปรอจังหวะหนึ่งครับก่อนที่จะตีฉีกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ
ครับ ครับให้ทีมขยับเป็น 21-18 ครับตอนนี้
เอาละครับมาดูนะครับจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับทางสุพรีมนครศรี ลูกนี้ต้องทิปบอลข้ามไปก่อนครับ ครับขึ้นมาโอ้โหตีแรงครับ หยอดมาอีกครั้งหนึ่งยังรับเอาไว้ได้นะครับทางเอมอนแต่ว่าต้องฟรีบอลคืนมาสวนกลับมาเลยครับลูกนี้แล้วออกครับ
ปิยนุชแว่นน้อยครับพยายามจะลักไก่ตีไป under ไปแดนหลังเลยครับตรงนี้แต่ว่าออกครับตรงนี้ เป็นคะแนนให้ไอเดียขอนแก่นหนีไป 22-18 ครับในปลายเซตที่ 1 แล้วก็ทำให้นิพนธ์แจ่มแจ้งครับโค้ชของทางนี่ครับสุพรีมนครศรี โค้ชสุพรีมนครศรีอย่างนิพนธ์ก็ต้องเรียกเวลานอกเลยครับ มันเป็นช่วงสุดท้ายของในเซตแรกครับที่จะต้องมาปรับเกมกัน
ครับคือน่าเสียดายนิดนึงนะครับสำหรับสุพรีมนครศรีเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ผู้เล่นที่ประสบการณ์สูงนะครับ ที่อาจจะเป็นอดีตทีมชาติหรือทีมชาติชุดปัจจุบันเนี่ยสัก คนสองคนเนี่ยเข้ามาเป็นแกนหลักของทีมนะครับ จะทำให้สุพรีมเนี่ยอาจจะทำผลงานได้ ดีนะครับ
ครับ
เหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านมาเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็น่าเสียดายครับ ผู้เล่นที่เคยเล่นให้กับ ทีมครับอย่างน้องหน่องนะครับ
ครับ
ก็ต้องไปเล่นให้กับทีซีบากู
ครับ กำลังหลักเลยนะครับขาดปลื้มจิตหินขาวไปคนหนึ่งทางสุพรีมก็ ใช้ผู้เล่นที่เหลืออยู่ก็ยอมรับว่า ยังเป็นรองทีมจ่าฝูงอย่างไอเดีย-ขอนแก่นอยู่แล้วครับ ไอเดีย-ขอนแก่นจะเสิร์ฟต่อครับกิตติยากรนำอยู่ 22-18 ครับ
ต้องการอีก3คะแนนเท่านั้นนะครับก็จะได้เซตแรกนะครับทางไอเดีย-ขอนแก่นตรงนี้แต่ว่าไม่ยอมจริงๆครับโอ้โหด้วย ตีมันจริงๆครับตีใส่สมรักซุงภูเขียวเลยครับ
ครับ
ต้องขอโทษครับ
ตามมารยาทครับลูกไปจะไปโดนหน้าครับ น้องก็ขอโทษพี่อย่างเงี้ยครับ ต้องปรับเปลี่ยนผู้เล่นแท็กติกหน่อยครับทางสุพรีมนครศรีนะครับ
ครับ ต้องอาศัยตัวบล็อกแล้วนะครับขณะที่ไอเดีย-ขอนแก่นก็ขอเวลานอกเหมือนกันนะครับ
ครับ
ในตอนนี้ยังมีสิทธิ์ขอต้องขอนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ชิงความได้เปรียบครับในแต่ละเซตนี่ นอกเหนือจากเวลานอกทางเทคนิค2ครั้งแล้วนะครับในแต่ละทีมมีสิทธิ์ที่จะขอเวลานอกได้2ครั้งนะครับ
ครับ แล้วก็อยู่ที่จังหวะของโค้ชแต่ละทีมนะครับว่าจะอาศัยช่วงจังหวะตรงไหนนะครับการขอเวลานอกก็เป็นการชิงความได้เปรียบเสียเปรียบกันด้วยนะครับ อย่างสักครู่ก็เป็นการเบรกเกมไม่ให้ทาง สุพรีมนครศรีซึ่งกำลังเดินเครื่องได้ดีนะครับนี่ครับน้องเพลียว ก็ต้องเบรกไว้ก่อนนะครับให้หยุดพักแล้วก็ให้ ทีมของตนเองของไอเดีย-ขอนแก่นนะครับได้มาพักนะครับได้มา ตั้งสมาธิกันใหม่นะครับเพื่อจะเล่นในช่วงท้ายเซตแรกที่ตอนนี้ทางเจ้าถิ่นไอเดีย-ขอนแก่นนี่ ยังทำความได้เปรียบอยู่นะครับ วันนี้ครับอารีรัตน์สนอเสียงครับ นี่ก็เป็นมือเซตนะครับวรรณพรนิพิชพรมนะครับของทาง สุพรีมนครศรี
ครับ ดูปีนี้แล้วถือว่าเป็นปีที่ทางไอเดีย-ขอนแก่นเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์สูงมากทีเดียวนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ยังไม่แน่นะครับ
ครับ
วอลเลย์บอลเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ
แล้วการแข่งขันนั้นเพิ่งจะผ่านพ้นไป1เลกแรกนะครับ นี่เป็นเกมแรกของในเลกที่2นะครับ
ใช่ครับซึ่งนอกจากที่นี่แล้วก็ยังมีอีกสนามนะครับในประเภททีมชายครับที่ชัยภูมิ
ครับ
เมืองชัยภูมิพบกับอุดรธานีครับ
ครับ แต่ว่าวันนี้เราถ่ายทอดสดคู่ระหว่างไอเดีย-ขอนแก่นนะครับกับสุพรีมนครศรีมาให้ชมกันตรงนี้โอ้โห นี่ครับวันนี้เอ็มออนพานุสิทธิ์ครับเฉพาะเซตแรกเนี่ยเธอทำไม่ต่ำกว่า 7-8 คะแนนแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้
นี่ครับดูอีกครั้งครับ ยกบอลสูงๆให้เธออย่างนี้ก็โอกาสเยอะครับแล้วตอนนี้เอ็มออนก็เป็นนักตบยอดเยี่ยมที่ทำคะแนนสถิติดีที่สุดนะครับจากเลกแรกที่ผ่านมา
ครับ แต่ว่าทางสุพรีมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับใสนะครับ สำหรับอ่อนคงยศเนี่ยนะครับที่ช่วยตีทำคะแนนให้กับทีม
ครับแล้วแต้มต่อไปนี้สำคัญมากๆสำหรับสุพรีมนะครับทุกคะแนนต่อไปนี้ครับ
ต้องเล่นให้อ้าวลุยเสิร์ฟดีด้วยครับโอ้โห ที่คำพรครับเพิ่งเป็นตัวรับอิสระนะครับตัวลิเบโร่เนี่ยยืนตำแหน่งผิดครับนะครับ โอ้โหตัวเองเนี่ยขยับขึ้นมาก่อนนิดนึงครับจริงๆเนี่ยถ้าถอยลงไปอีกนิดนึงเนี่ยรับได้เลยครับที่คำพร
ครับ ครับ
ครับเนี่ยลูกนี้รับได้ครับ ขึ้นมาตีเอาทัสครับยังไม่แน่ครับเซตแรกนี้ยังไม่แน่ครับท่านผู้ชม แล้วมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหเหลือเชื่อมากศศิวิมลกันบางครับ
นี่ครับ2คะแนนติดต่อกัน
พรพิมลกันบางครับท่านโทษ
ครับ2คะแนนติดต่อกันของทางสุพรีมนครศรีนี่ทำให้กำลังใจขึ้นมาคึกคักเลยครับ22-23ครับ
เสิร์ฟต่อนะครับวันนี้แต่ว่าเสิร์ฟแรงเกินไปนะครับกลายเป็น set point เลยนะครับของไอเดีย-ขอนแก่นครับ24-22 2 set point ครับ
ครับ นิดเดียวครับไล่มาทำมา2คะแนนนะครับ
สมรักชมพูเขียวนะครับเสิร์ฟมานะครับลูกนี้อ้าวโอ้โหแม่บอลแรกนับล้นนะครับเลยสวนผู้สินเป่าไปแล้วครับ ลูกนี้ แล้วก็จบเกมเลยนะครับ ชนะไป 25-22 ครับไอเดีย-ขอนแก่น
ครับก็เป็นเกมที่น่าดู ของการประเดิมสนามในเลก ที่2นะครับนัดแรกวันนี้นะครับ ที่ทางสุพรีมนครศรีก็ยันสู้ไอเดีย-ขอนแก่นได้อย่างดีนะครับโดยเฉพาะต้นเซตแรกนี่ก็ทำคะแนน ได้เปรียบมาตลอดนะครับจนถึงกลางเซตถึงจะโดนทีมไอเดีย-ขอนแก่นแซงแล้วเอาชนะไปก่อนนะครับด้วยคะแนน 25-22 ครับ
กับเราพักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาชมการถ่ายทอดสดต่อครับ